เลดี้ปราง อวดความแซ่บใส่บิกินี่ ทำเอาแฟนๆใจละลายกดไลค์รัวๆต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สวยแซ่บขึ้นทุกวันสำหรับนางเอกหน้าหวานปางกันนรันหรือเลดี้ปางยิ่งโสดก็ยิ่งฮอตเผยความเซ็กซี่ให้แฟนๆใจละลายอย่างต่อเนื่องล่าสุดทำเอาหลายคนอดแซวไม่ได้เพราะเลดี้ปางมาในชุดบิกินี่สีฟ้าแม้จะเห็นเพียงแค่ท่อนบนเพราะท่อนล่างใส่กระโปรงทับแต่ความแซ่บคูณร้อยเผ็ดเกินต้านท่ามกลางคอมเมนต์จากคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาแซวกันรัวๆหนึ่งในนั้นก็มีอีกหนึ่งคนที่เข้ามาคอมเมนต์ทำเอาแฟนๆต่างกดไลค์คอมเมนต์นั้นรัวๆนั่นก็คือหนุ่มโอบโอบนิธิเข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิหน้านิ่งนึกคิดและเลดี้ปางก็ได้ตอบกลับว่าคิ้วเป็นไรคะทำเอาแฟนๆคอมเมนต์แซวสนั่นไอจีเลยทีเดียวก็ทั้งสวยทั้งฮอตขนาดนี้จะไม่แซวได้ไงล่ะคะ